ข้อมูลในคลิปนี้นะคะจะเป็น EP 1 ของ MI012 นะคะ พี่เมย์จะถักตาข่ายของเสื้อไอริชโครเชต์ค่ะ ตาข่ายจะใช้ด้ายเย็บผ้านะคะ ในการถัก ดูรายละเอียดในคลิปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เมย์ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อ MI012 EP นี้จะเป็น EP 1 นะคะสำหรับการเดินตาข่าย เดินตาข่าย จะขึ้นต้นด้วย MI012 นะคะ แล้วก็เวลาถักทั้งหมดเลยของเสื้อ MI012 จะเริ่มตั้งแต่ รหัส I119 จนถึง I126 นะคะ เป็นการถัก Motif อยู่ในอัลบั้ม MI012 เช่นกันค่ะ แต่พอถึงตอนตาข่ายปุ๊บพี่เมย์จะเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนเป็นรหัส MI012 เพราะฉะนั้น EP 1 EP 2 EP 3 EP 4 แล้วก็ EP 5 จะเป็นการถักตาข่ายสำหรับเสื้อตัวนี้ ตาข่ายนะคะ พี่เมย์จะใช้ ด้ายที่เป็นด้ายสปันค่ะ ด้ายสปันโพลีเอสเตอร์ ตาดอกทานตะวันนะคะ จะเป็นด้ายเย็บผ้า เส้นเล็กๆเลย เส้นเล็กเส้นจิ๋วเลยนะคะ เส้นเท่ากับด้ายเย็บผ้าทั่วไปเลย แล้วก็เข็มโครเชต์ใช้เข็มโครเชต์หัวเล็ก ตรงนี้ใช้ 0.6 ค่ะ เบอร์ 12 นะคะ ทิวลิป ขนาด 0.6 มิล ทิวลิปเบอร์ 12 แล้วก็เราก็จะมีเข็มหมุดอยู่ใกล้ๆเรา ก่อนที่เราจะลงตะข่ายเราจะต้องเช็คทั้งหมดก่อนนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อ เราจะเชื่อมต่อลายที่เป็นลายใบไม้เข้าไปกับด้านหลังของดอกไม้ เก็บเศษให้หมด แล้วก็ยึด ให้ Motif ตรงนี้มันขยับได้น้อยที่สุดเลยนะคะ เวลาเราถักตะข่ายดอกมันจะได้ไม่เบี้ยว ให้เราจัดทรง แล้วก็ใส่เข็มหมุดเรียงมาแบบนี้ ตัวนี้พี่เมย์จะเริ่มถักจากด้านหลังก่อนนะคะ อันนี้เป็น ตะข่ายที่เริ่มเดินแล้ว เส้นมันจะเป็นเส้นเล็กมากเลยนะคะ ต้องการความเบาความพลิ้วของตัวเสื้อที่เป็นตาข่ายหลังจากที่ถักเสร็จแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นตอนที่เราถัก เส้นมันเล็กประคองมือให้ดีนะคะ วิธีถักก็จะเหมือนเดิมอะค่ะ แต่ว่าเราจะต้องประคองให้ดี เพราะว่าไหมเส้นเล็กมาก ไหมเส้นเล็กก็เข็มโครเชต์หัวเล็กตามลงไปนะคะ ไหมมันจะมีความเหนียวนะคะ ไหมด้ายเย็บผ้า ใครไม่เคยลองลองดูนะคะ ลองถักดูงานออกมาจะเนียน แล้วก็ตะข่ายมันจะไม่หนัก ปกติเราจะใช้ประมาณเส้น16อะค่ะ มันจะหนัก ลองเปลี่ยนเป็นไหมเส้นเล็กดูนะคะ หรือคุณจะใช้เป็น summer ก็ได้นะคะ summer เส้นขนาดเบอร์16หัวเข็มก็จะเป็นประมาณ 0.95 กับ 0.7 เดินตะข่าย จะได้ยินเสียงเอี๊ยดเอี๊ยดนะคะ ตรงนี้ต้องตึงนะคะ ไหมที่เราปล่อยตัวนี้จะต้องตึง แล้วก็ Motif ที่วางอยู่ก็จะตึง ข้อดีของการใช้เส้นเล็กนะ เวลามันดึงตัวเนี้ย เวลามันดึงตัว Motif อะค่ะ Motif จะไม่ค่อยเบี้ยว แรงดึงมันจะน้อยกว่า แล้วก็หัวเข็มก็เกี่ยวได้ง่ายด้วยนะ ลองดูนะคะ ใช้ดันหัวเข็ม วิธีถักตะข่ายเราก็ต้องเปลี่ยนวิธีการจับ โครเชต์วิธีการปล่อยไหมนะคะ ที่เราจะต้องเปลี่ยนเพราะว่ามันจะได้ถนัดมือค่ะ มันจะจับแบบปากกาแบบที่เราถักปกติไม่ได้ มันจะปรับของมันได้เอง ตอนแรกก็จะไม่ชินนะคะ พอถักไปเราก็จะปรับเองได้ เสื้อตัวนี้พี่เมย์ขายนะคะ สนใจก็ทักพี่เมย์เข้ามาได้เลยนะ เป็นเสื้อฝีมือพี่เมย์เองเลยค่ะ สนใจอุดหนุนก็แจ้งได้เลยนะคะ ช่องทางติดต่อติดตามพี่เมย์ก็คุณคอมเมนต์ไว้ตรงใต้คลิปก็ได้ หรือว่าจะทักมาที่ข้อความของ เพจ Facebook ก็ได้ค่ะ Facebook พี่เมย์ก็จะชื่อเดียวกับ YouTube ค่ะ ชื่อ Mathineehandmade แนะนำให้ทักที่ข้อความของ Facebook นะคะ Facebook Fanpage นะ พี่เมย์จะเห็นทันทีนะคะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเดี๋ยวพี่เมย์มาตอบก็ได้ค่ะ ถ้าเป็นอันเล็กๆอย่างเงี้ย ตรงที่ช่องเล็กๆนะคะ ส่วนมากเราจะใช้เป็นซิกแซก การถักตะข่ายก็ไม่มีอะไรกำหนดตายตัวนะคะ จะเริ่มจากตรงไหนก่อนก็ได้ เสน่ห์ของไอริชโครเชต์ก็คือการถักตะข่ายที่มันไม่เท่ากันนี่แหละค่ะ ถึง Motif เราจะเป็น Motif ลายเดียวกันนะคะ เวลาเราลงไปที่ตัวเสื้อเนี่ย เราก็จะได้งานออกมาไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันแล้วแต่ไอเดีย ตัวนี้ต้องให้ขยับน้อย ล็อกไว้นะคะ เราพยายามเชื่อมต่อให้หมด อันนี้เป็นก้านนะคะ มีเชื่อมต่อก้านไปด้วย เข็มหมุดจะได้ใช้เยอะนะคะ ใช้โยงเข้าโยงออก ตรงไหนที่เสร็จแล้วเราก็สามารถดึงออกได้ เราจะได้เช็คงานเราได้ เวลาเราใช้หัวเล็กในการเดินตะข่ายค่ะ เวลามันแทงเข้าไปที่ Motif มันจะแทงง่าย โยงใกล้โยงไกลนะคะ ลายที่ใช้มันก็จะมีซิงเกิล มี double crochet มี half double นะคะ แล้วก็โซ่ โซ่จะเป็นตัวหลักเลยนะ เราจะใช้โซ่2หรือโซ่3ก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่เราเลย ตะข่ายเวลามันทำมันจะทำอยู่ด้านหลังของ Motif Motif เวลาที่เราใส่ไปกับแม่แบบนะคะ เราจะต้องคว่ำหน้ามันลงนะ ถ้ามันเป็นช่องแบบเนี้ย ช่องแบบเนี้ยเราถอยนะ อันนี้เชื่อมต่อ ให้มันเป็นตัวตาราง ตารางจะเป็นตารางหกเหลี่ยมนะคะ หกเหลี่ยม สามเหลี่ยม ห้าเหลี่ยมเงี้ยค่ะ พยายามเลี่ยงที่เป็นสี่เหลี่ยม มีคนถามว่าด้ายเย็บผ้ามันจะขาดไหม มันไม่ขาดนะคะ ด้ายเย็บผ้ามันจะเหนียวนะ เราจะได้ความเหนียว ความเงา ความเบา มันเป็นโพลีเอสเตอร์นะคะ พี่ไม่เคยเอามาถักเป็นเสื้อนะ ด้ายเย็บผ้า แต่ถ้าเราจะเอามาถักเป็นเสื้อปกติเราจะต้องผสมค่ะ ใช้ประมาณ3เล่น 3เส้นหรือ4เส้นเนี่ยรวมกัน แต่นี้เดินเส้นเดียวนะคะ เส้นมันจะบางๆเบาๆ ข้อมูลทั้งหมดของเสื้อตัวนี้นะคะ ช่องทางติดต่อติดตามนะ ลำดับการถักทั้งหมดเลย พี่เมย์จะมีเขียนแนะนำไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนะคะ ก็จะลงข้อมูลที่มันเกี่ยวข้องไว้ เป็นลิงก์ค่ะ ลิงก์ปลอดภัยนะคะ เป็นลิงก์ของเว็บไซต์ของพี่เมย์เอง แล้วก็ลิงก์ของ Facebook สนใจก็ตามไปดูได้นะคะ ถ้าคุณสมัครเป็นสมาชิกของช่อง YouTube Mathineehandmade นะคะ คุณจะสามารถชมคลิปวิดีโอใหม่ๆได้ก่อนใครเลยนะคะ คลิปวิดีโอพี่เมย์จะทำเป็นคลิปที่กำหนดวันเวลาไว้ล่วงหน้าค่ะ ทุกวันนะคะ เวลา 16 นาฬิกา จะมีคลิปออกจากช่อง YouTube Mathineehandmade ค่ะ ถ้าคุณต้องการดูต่อเนื่องเลยนะคะ แนะนำให้คุณสมัครเป็นสมาชิกของช่อง YouTube ค่ะ คุณจะเห็นคลิปพร้อมกับที่พี่เมย์มีการอัปโหลดลงไปในเครื่องเลยนะ เป็นการสนับสนุนพี่เมย์รายเดือนนะ เดือนละ50 บาท ถ้ามันได้5เหลี่ยมแบบนี้ เราก็ทำเป็น6เหลี่ยมออกมา เราก็จะได้6เหลี่ยมแบบนี้ ถ้ามันเป็นช่องเราก็ย้อน ปิดช่องว่าง นี้ ถักไปก็ตรวจงานตัวเองไปนะคะ เราก็ค่อยๆถักไปเรื่อยๆ เวลาเราถักก็พยายามให้มันเป็นหกเหลี่ยมค่ะ
หน้าบ้านหลังบ้านมีกล้วยหมดเลยนะ สังเกตง่ายครับ
แล้วตอนที่มันจะโยงนะคะ ก็ เราก็ดูว่าจะไปทางซ้ายหรือไปทางขวาตามลายค่ะ มันไม่มีอะไรกำหนดตายตัวนะ จะเริ่มจากตรงไหนก่อนก็ได้นะคะ ถ้ามันอยู่ใกล้ๆก็จะจบด้วยซิงเกิล หรือไม่ก็ close loop ไปเลย จะได้ยินเสียงเอี๊ยดๆนะ เราจะเริ่มตรงไหนก่อนก็ได้นะคะ แล้วท้ายที่สุดเดี๋ยวมันก็จะมาเชื่อมต่อกัน มันจะมาเชื่อมต่อกันเอง ถ้ามันไปตรงไหนต่อไม่ได้ เราก็ตัดไหมแล้วเราก็ไปเริ่มที่อื่นต่อ เนี่ย ไหมเส้นเล็กเวลามัน ซ่อนไหม จบไหมแบบนี้ก็ง่ายนะ ไม่ค่อยหลุดด้วยนะคะ ล็อกมันไปเลย แล้วเราก็ตัด ถ้าเราจะเริ่ม นี่มันจะเริ่มตรงนี้ต่อ ถ้าเราจะเริ่มส่วนตรงนี้ หรือฝั่งทางนี้ก็ได้นะ เราก็แทงลงไป เอาไหมเข้า มันจะมีเส้นสั้นกับเส้นยาว เราก็ล็อกเส้นสั้น ตึงเส้นสั้นคู่กับเส้นยาว ไหมตรงนี้มันจะล็อก เดี๋ยวเศษตรงนี้เราก็เก็บ ที่บอกว่าเริ่มตรงไหนก่อนก็ได้ ท้ายสุดเดี๋ยวมันก็มาต่อกันแบบนี้ค่ะ ถักเส้นเล็ก ตอนแรกมันจะไม่ค่อยชินมือนะ แต่ถักไปถักมาเดี๋ยว มือเราจะปรับได้ ตาข่ายพี่เมย์จะทำออกมาหลาย EP นะคะ เพื่อให้เราดู จะได้จินตนาการต่อได้นะคะ เราพยายามเอาไปเกี่ยวกับตัว Motif ค่ะ เพราะว่าตาข่ายมันเป็นการเชื่อมต่อ ตัว Motif
พระหลวงกลางรุ่งใช่ไหม เราขับรถมาเรื่อยๆนะครับสังเกตตรงไอ้แท้งประปาที่ มีถังสูงๆนะครับแล้วก็มีกล้วยเยอะ
เวลาเราถักนะไอ้จุดที่เรา <coughs> ต้องระวังเยอะที่สุดก็คือ ตรงที่มันเป็นชิ้นงานชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะที่มันเป็นมีต่อยาวๆ เพราะว่ามันอาจจะเบี้ยวได้มันมีพวกก้านมีพวกใบ เราจะต้องตึงมันให้ดี ดอกก็เหมือนกันนะคะก็ต้องจัดให้ดีค่ะ เวลาเรา แทงเข็มลงไปอย่างเงี้ยเราใช้มือเราช่วยกดได้ เวลาถักไอริชโครเชต์ส่วนมากคนที่ไม่เคยถักก็จะกลัวการถักตาข่ายแต่จริงๆการถักตาข่ายอ่ะ มันเป็นขั้นตอนสุดท้ายที่จะเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะถ้าเราใช้แม่แบบที่มัน เป็นการใส่ดอกไปทั้งตัวทั้งข้างหน้าข้างหลังเหมือนที่พี่เมย์ทำเงี้ยเวลาเราทำตาข่ายเสร็จแล้ว เราพลิกกลับมาเราก็จะได้เสื้อเป็นตัวเลยค่ะไม่ต้องไปเสียเวลาเย็บ ไม่ต้องไปเสียเวลาประกบต่อ มันก็เป็นเทคนิคของแต่ละคนนะคะว่า แต่ละคนจะใช้วิธีไหนบางคนก็ใช้วิธีขึ้นหุ่นจริงเลยค่ะ บางคนก็จะใช้เป็น เสื้อที่ตัวเองใส่สบายเอามาทำเป็นหุ่นก็ได้ทั้งนั้นนะคะไม่มีอะไรผิด เราสามารถดัดแปลงได้ปรับปรุงได้ ถ้ามันไกลหน่อยเราก็ใช้พันหัวเข็ม2ครั้ง แต่เราต้องยึดมันให้ดีนะคะ เวลาเรารวบที่มันเยอะๆมันจะเป็นช่องอย่างเงี้ย เราก็ย้อน แล้วก็ ล็อกมัน ตัวช่องก็จะหายไป ทำเองเช็คเองเลยนะคะงาน ในพวกใบพวกก้านอย่างเงี้ยค่ะ เราจะต้องใช้เข็มหมุดเราช่วยตึง ถ้ามันดึงไกลเกินนะมันจะมีช่อง อย่าลืมปิดช่อง ค่อยๆถักไปเรื่อยๆนะคะ ถักบ่อยๆเดี๋ยวก็ชำนาญค่ะตาข่ายไม่ยาก สนใจฝีมือพี่เมย์เสื้อตัวนี้พี่เมย์ขายนะคะ สนใจก็แจ้งพี่เมย์ได้เลย เดี๋ยวจะมาชนกับตัวนี้ ถ้าเราถักตะข่ายได้นะ ไม่ว่าจะเปลี่ยนไหมเป็นอะไรเราก็จะถักได้ เพราะวิธีถักมันเหมือนกัน พยายามทำให้มันเป็นตะข่ายคลุมไว้ นี่ค่ะเอาตะข่ายคลุม มันจะได้ไม่เบี้ยว ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์นะคะ คุณสามารถสนับสนุนพี่เมย์ได้โดยการสมัครเป็นสมาชิกของช่อง YouTube Mathineehandmade เป็นการสนับสนุนรายเดือนค่ะ เดือนละ 50 บาทนะคะ คุณจะสามารถชมคลิปวิดีโอใหม่ๆได้ก่อนใคร สนใจฝีมือพี่เมย์ก็แจ้งได้เลยนะคะ ตัวนี้พี่เมย์ขาย ใต้คลิปวิดีโอก็จะมีปุ่มขอบคุณหรือปุ่ม Super Thanks นะคะ แทนคำขอบคุณจากการดูคลิปวิดีโอค่ะ พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ